ก็มีหลายคนเนี่ยสงสัยว่าสอนซ่อมไฮบริดไปเนี่ยจะเป็นการสร้างคู่แข่งไหม คำตอบคือไม่ใช่อะไม่ใช่คู่แข่ง เป็นการสร้างพันธมิตรเครือข่ายทางธุรกิจ พันธมิตรในเรื่องของอู่ซ่อมรถยนต์เนื่องจากว่าเราก็เป็นอู่ซ่อมรถยนต์เหมือนกันเราซ่อมเบนซ์บีเอ็มปอร์เช่แล้วก็รถไฮบริดอะไรต่างๆรถไฮบริดเนี่ยมีเป็นแสนๆคัน เราไม่มีทางที่จะทำรถไฮบริดได้เป็นแสนๆคันด้วยตัวเราคนเดียวหรืออู่เราไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนก็ทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยการสอนไปไม่ได้เป็นการ <coughs> สร้างคู่แข่งแต่เป็นการสร้างพันธมิตร อู่ด้วยกันแบบนี้สำหรับการเรียนการซ่อมไฮบริดเนี่ยจริงๆเราต้องเรียนจากพื้นฐานพื้นฐานก็คือดีที่สุดเนี่ยเรียนจากโตโยต้านี่แหละไม่ต้องไปเรียนจากยี่ห้ออื่น เรียนจากรถที่เขาทำมาแบบ robust ก็เรียก robust คือมีความเป็น reliability ที่มันสูงสูงมีระบบไฮบริดที่ simple เข้าใจง่ายแล้วก็สามารถพัฒนาอะไรแบบนี้ได้แล้วก็งานซ่อมอะไรต่างๆก็ไม่จำเป็นจะต้องลงโปรแกรมอะไรต่างๆพวกนี้คือพูดง่ายๆว่าทำเงินให้กับอู่ซ่อมรถยนต์แน่ๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปมีเครื่องมือพิเศษอะไรต่างๆอย่างเช่นรถยุโรปอะไรพวกนี้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ อะไรพวกนี้ก็ต้องทำการ programming หรือ coding คือมีความเป็น proprietary สูงเกินไปแบบนั้นก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะว่ามันอาจจะทำเงินให้เราในเม็ดเงินที่สูงแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแล้วก็ยากต้องใช้เครื่องมือพิเศษใช้ทักษะอะไรสูงๆเยอะแยะมากมาย นั้นการเรียนการซ่อมแบตไฮบริดจากโตโยต้าเนี่ยเป็นอะไรที่ทำเงินที่ดีที่สุดแหละ ส่วนหลักๆก็คือ แบตเตอรี่ที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ BMS หรือมอเตอร์ generator อะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่พบเจอก็โอกาสเสียเนี่ยผมว่ารวมกัน3อย่างก็ 10% ได้แบตเตอรี่เนี่ยถึงอายุการใช้งานเนี่ยก็ ประมาณสัก 90% แล้วตอนนี้รถรุ่นเก่าๆประมาณปี 2010 ถึงประมาณ 2015 เนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดกันละ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราต้องเรียนในส่วนตรงนี้ในการขยายงานขยายก็เรียกว่าขยายขอบเขตการให้บริการของเราสำหรับอู่ซ่อมรถยนต์เนี่ยคือเรียนวันหนึ่งเนี่ยถามว่าเป็นไหมก็ถ้ามีพื้นฐานเป็นช่างมาอยู่แล้วเนี่ยเรียนวันเดียวเนี่ยกลับไปก็ไปทบทวนอะไรอีกนิดหน่อยมีเครื่องมืออะไรนิดหน่อยก็ทำได้แล้วนะ หัวข้อการเรียนก็มีในเรื่องของพื้นฐานไฮบริด ส่วนประกอบหลักมีอะไรบ้างการตรวจวิเคราะห์การอ่าน Data Stream จากตัวรถจริงๆจากนั้นก็ทำการถอดประกอบ <coughs> คือถอดลงมาก่อนถอดลงมาแล้วก็ทำการแยกเซลล์ฟื้นฟูเซลล์อะไรต่างๆแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป มี trick มีอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะชี้แนะให้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำการ balance เซลล์ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปที่รถแล้วก็ทำการตรวจสอบทำการ load test อะไรต่างๆพวกนี้แบบนี้ก็คือ ใช้งานได้ละแล้วเราก็จะประเมินได้ด้วยว่าแบตเตอรี่ที่ทำการฟื้นฟูเนี่ยกี่แอมป์ได้กี่แอมป์ชั่วโมงจะมีอายุการใช้งานประมาณสักเท่าไหร่แบบนี้ตรงนี้จะมีเทคนิค ชี้แนะให้ตรงนี้ การเรียนก็เรียนในวันที่14ธันวาคม